สวัสดีฮะ วันนี้เรามากันที่นี่ครับ โครงการนิฮอนมาจิอยู่แถวพระราม 4ครับ เพื่อมากินปูทาราบะกับเนื้อญี่ปุ่นฮะ ที่ร้านนี้โดยเฉพาะครับ yakiniku Rising ฮะ ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะ ซึ่งทีเด็ดของที่นี่เนี่ยก็คือเขามีเนื้อวากิว A5 แล้วก็มีปูทาราบะสด สั่งได้ไม่อั้นเลยฮะ และนอกจากนี้เนี่ยเขายังมีเมนูอื่นๆอีกเพียบเลย ส่วนราคาก็ตามนี้เลยฮะ มี 3 ราคา 3 คอร์สนะครับ โดยวันนี้เนี่ยเราจะจัดคอร์สที่ดีที่สุดเลยราคาคนละ 1,799 ฮะ เข้าไปลุยกันเลยฮะ บรรยากาศภายในร้านก็จะประมาณนี้ฮะ ตัวน้ำจิ้มของทางร้านเนี่ยครับ ก็จะเป็นน้ำจิ้มปิ้งย่างนะครับ แล้วก็มีซอสสูตรพิเศษของทางร้านให้ผสม เราก็เติมกระเทียมพริกมะนาวตามใจชอบเลยฮะ นอกจากนี้เนี่ยที่นี่เขายังมีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วยนะฮะ บอกเลยว่ารสแซ่บเอาเรื่องเลยนะฮะ เมนูที่นี่ฮะมีทั้งเนื้อและซีฟู้ดเนี่ยค่อนข้างหลากหลายเลย แล้วก็มีให้เลือกหลายอย่างเลย แต่วันนี้ที่เราจะเน้นก็คือเมนูในคอร์สนี้นะฮะ พวกเมนูเนื้อ A5 แล้วก็ปูทาราบะฮะ ผักสดหรือว่าเมนูทานเล่นอื่นๆก็มีนะฮะ สั่งกันได้เลย ส่วนเวลาบุฟเฟ่ที่นี่ก็1ชั่วโมงครึ่งนะฮะ ที่นี่เขาใช้เป็นเตาถ่านแบบนี้นะฮะ ไฟแรงใช้ได้เลย แล้วก็พนักงานเนี่ยขยันเติมถ่านให้ด้วยฮะ จานแรกมาแล้ว อันนี้เป็นเนื้อญี่ปุ่นสันนอกพิเศษฮะ ส่วนอันนี้เป็นเนื้อญี่ปุ่นซี่โครงพิเศษ ตัวนี้บอกเลยว่าทีเด็ดมากฮะ และนี่ก็ปูทาราบะฮะ ที่นี่ดีงามเลยนะ เพราะว่าเขาใช้ปูสด เวลาไปย่างเนี่ยเนื้อปูมันจึงยังมีความฉ่ำหวานอยู่ฮะ หอยเชลล์ฮอกไกโดครับ ตัวใหญ่เลย อันนี้สำหรับย่างนะ ห้ามพลาดเหมือนกันเมนูนี้ นี่ก็เนื้อญี่ปุ่นซี่โครงพิเศษครับ จัดมาอีกชุดใหญ่เลยฮะ ลายมันแทรกสวยงามนะฮะ ดูกันชัดๆเลย น่ากินเนอะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่า A5 หรือเปล่าหรือ A4 อันนี้มัวแต่กินไม่ได้ถามทางร้านเลย แต่ถือว่าอร่อยครับ อร่อยมากๆ อ่ะ ลงมือปิ้งกันละฮะ อันนี้เป็นเมนูหอยนางรมสดฮะ สั่งมาทานเล่นระหว่างรอปิ้งเนื้อได้เลย หอยตัวใหญ่มากๆ ดูมันเนื้อเดือดๆนั่นสิฮะ กลิ่นหอมมากๆอ่ะ อันนี้เป็นเนื้อลิ้นพิเศษฮะ แล้วที่นี่เนี่ยเขามีกุ้งแม่น้ำด้วยนะ และคอมเมนต์เลยว่าให้สั่งนะฮะ เพราะว่ากุ้งเขาสดแล้วก็ตัวใหญ่มากๆ นี่ดูเลยล้นจานเลย ไซส์นี้เนี่ยคิดว่าถ้าไปกินที่อยุธยาก็ตัวหนึ่งก็หลายตังค์อยู่นะฮะ เนื้อซี่โครงที่นี่ดีงามมากๆนะ เราแทบจะสั่งอยู่แบบเดียวเลย ขนาดชิ้นเนื้อที่นี่เขาก็สไลด์มันกำลังดีนะ ไม่บางไม่หนาเกินไป ปิ้งแป๊บเดียวก็สุกแล้วอะแต่ว่าต้องระวังไหม้หน่อยนะ เพราะว่ามันเยอะ ส่วนตัวทาราบะเนี่ยจะใช้เวลาหน่อยแต่ว่ารับรองว่าคุ้มค่ากับการรอแน่นอนฮะ ปูสุกแล้ว น่ากินไหมฮะ เนื้อฉ่ำเด้งเลย ที่นี่เขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วย เราว่าอร่อยเลยนะ บอกเลยว่ากินคู่กับปูนี่อร่อยมากๆอ่ะ ในเตานี่ก็อย่าให้ว่างนะฮะ ทั้งปูทั้งเนื้อปิ้งไหมฮะ นี่กุ้งแม่น้ำฮะ ไซส์ใหญ่มากๆ จริงๆมันกุ้งมันมีเยอะกว่านี้นะ เราทำหกไปนิดนึงฮะ อันนี้เป็นหอยนางรมซอส spicy mayo ฮะ อันนี้ก็อร่อย บอกเลยว่าต้องสั่งนะ หอยเขาตัวใหญ่แล้วก็ซอสเข้มข้นเผ็ดกำลังดี ติดใจกุ้งแม่น้ำฮะ ขออีกสักตัวละกัน ก็อาหารที่นี่เนี่ยสั่งได้ไม่อั้นเลยทุกเมนู แต่ยังไงก็สั่งแต่พอดีกันนะ เดี๋ยวกินไม่หมดเนี่ยจะโดนเขาปรับเอาฮะ ปูทาราบะที่นี่อร่อยจริงๆฮะ กินเปล่าๆเนี่ยเนื้อมันก็หวานแล้วนะ ยิ่งได้จิ้มซีฟู้ดแซ่บๆด้วยนี่โหสุโค่ยเลยฮะ เลยขอจัดมาเยอะเป็นพิเศษ เอาละฮะ วันนี้ก็ขอลาไปพร้อมกับภาพปูนี่แล้วกันนะฮะ ส่วนของหวานที่นี่เขาก็มีนะครับ มีไอศครีมมีผลไม้อะไรไว้กินล้างปากปิดท้ายกันได้ ใครสนใจก็ลองมาทานกันดูนะครับ ร้านนี้สุโค่ยฮะ
Wow.